สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ManU ยี่สิบสี่ ก็พาไปต้อนรับกระแสของ ยูโร สองพันยี่สิบสี่ กันหน่อยนะครับ วันนี้เรามาเจาะลึกรายชื่อของทั้ง ยี่สิบสี่ ทีมนะครับ ว่าแต่ละทีมแข็งแกร่งกันยังไงบ้าง มีผู้เล่นคนไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ก็ไล่เรียงกันแต่กลุ่ม A ไปจนถึงกลุ่ม F ไปดูกลุ่ม A กันก่อนนะครับ กลุ่ม A ก็จะมีทีมเจ้าภาพครับ เยอรมัน สกอตแลนด์ ฮังการี แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ กลุ่มนี้ก็ถ้าดูกันก็ต้องมองว่าเยอรมันนี่น่าจะผ่านเข้ารอบได้แบบไม่น่าจะยากเย็นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ห้ามประมาท เยอรมันชุดนี้นะครับ ก็ของยูเลียนนาเกลสมัน ก็ต้องบอกว่าผู้เล่นค่อนข้างครบครันเลยนะครับ ชุดนี้ที่ถอนตัวไปก็จะเป็นอเล็กซานดราพาฟโลวิชกองกลางของไบเยิร์นมิวนิกที่มีปัญหาต่อมทอนซิลนะครับ แล้วก็เรียกเอมเล่ชานเข้ามากองกลางประสบการณ์สูงนะครับ ชุดนี้ก็นำโดยนะครับผู้รักษาประตูนี่ก็แน่นๆเลยครับมานูเอลนอยเออร์ของไบเยิร์นมิวนิกก็จะเป็นมือหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัวสำรองอย่างมาร์คอังเดรสแตร์สเตเกนของบาร์เซโลนาด้วยกองหลังก็จะมีอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับของเรอัลมาดริด มีโยโชกิมมิชของไบเยิร์นมิวนิกนะครับ โดนใส่ชื่อมาใน list กองหลัง ซึ่งเขาเล่นกองกลางได้ด้วย กองกลางนี่ก็เด่นๆทั้งนั้นเลยนะครับ นำโดยโทนี่โครสกองกลางของเรอัลมาดริดที่จะเล่นรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายในชีวิต แล้วก็จะแขวนสตั๊ดแล้วนะครับ แล้วก็มีดาวรุ่งอย่างจามาลมูเซียล่าจากไบเยิร์นมิวนิก ฟอร์เรียนเวียตตัวดาวรุ่งจากเลเวอร์คูเซ่นคนนี้ก็น่าสนใจ อาจจะแจ้งเกิดในยูโรครั้งนี้ก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ยังมีอย่างเลรอยซาเน่ของไบเยิร์นมิวนิก อินไคกุนโดกันเป็นกัปตันทีมชุดนี้นะครับ จากบาร์เซโลนา ส่วนกองหน้านำโดยไคฮาแวร์ตคนนี้ก็น่าจะเป็นกองหน้าตัวจริงของทีมชุดนี้ ซึ่งก็เป็นคนที่เล่นกองกลางได้ด้วย แต่ว่าช่วงหลังกับอาร์เซนอลก็มาเล่นเป็นกองหน้านะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ดี รวมถึงมีโทมัสมุลเลอร์ ตำแหน่งคล้ายๆกัน เป็นกองหน้าแต่ไม่ว่าไม่ใช่หน้าเป้า โทมัสมุลเลอร์นี่ก็เล่นเป็นกลางรุกได้ เป็นหน้าต่ำได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังติดชุดนี้มาส่วนหน้าเป้าจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นนิคลาสฟูครูกนะครับกองหน้าของดอร์ทมุนด์ชุดนี้ใส่เบอร์เก้าคนนี้ก็คือโฉมหน้าของทีมอินซีเล็กถือว่าแข็งแกร่งนะครับ โดยเฉพาะแผงกองกลางผมว่าใช้ได้เลยนะครับ มาดูที่ทีมชาติสกอตแลนด์กันบ้างนะครับ สกอตแลนด์ก็ถือว่ามีปัญหาในตำแหน่งกองหน้าครับลินดอนไดส์นะครับศูนย์หน้าตัวจริงเนี่ยบาดเจ็บตอนซ้อมแล้วก็ต้องถอนตัวออกไปนะครับ ถือว่ามีปัญหาในแดนหน้าพอสมควร แต่ว่าชุดนี้ดาวซัลโวของเขาไม่ใช่กองหน้าครับ เพราะว่าเป็นสกอตแม็กโทมิเนกองกลางจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ ที่ในทีมชาติเนี่ยเขาจะรับบทเล่นเป็นเหมือนกองกลางตัวรุก แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ สกอตแม็กโทมิเนยิงประตูให้สกอตแลนด์มากที่สุดนะครับ เจ็ด ประตูจาก สิบ นัด ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีไปด้วยนะครับ ถือว่าเป็นแข้งคนสำคัญของทีมขี้เมาในทีมชุดนี้เลย ส่วนตำแหน่งอื่นๆที่น่าสนใจก็จะมีอย่างกองหลังนะครับ มีแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายจากลิเวอร์พูลเป็นกัปตันทีมชุดนี้ด้วย ส่วนกองกลางนอกจากแม็กโทมิเน่นะครับ ก็จะมีอย่างจอห์นแม็กกินกัปตันทีมของแอสตันวิลล่านะครับ มีบิลลี่กิลมอร์จากไบรตัน ส่วนกองหน้าชุดนี้ก็ ต้องวัดกันแล้วครับ มีลอเรนซ์แชงแลนจากฮาร์ดแล้วก็เชอาดัมของเซาท์แฮมป์ตันสองคนนี้น่าจะเบียดเป็นตัวจริงกัน มาที่ทีมฮังการีบ้างนะครับ ฮังการีนี่ผู้เล่นหลายคนอาจจะไม่ได้ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ แต่ว่าคนนี้ใครๆก็ต้องรู้จักแน่นอน โดมินิกโซบอสไลเป็นกัปตันทีมของทีมชาติฮังการีชุดนี้ด้วย ในวัยแค่ ยี่สิบสาม ปีนะครับกองกลางของลิเวอร์พูลก็จะเป็นเดอะแบกของทีมแม็กยาในทัวร์นาเมนต์นี้ฟุตบอลยูโรครั้งที่แล้ว สองพันยี่สิบ โซบอสไลเจ็บนะครับไม่ได้เล่น ครั้งนี้เนี่ยโซบอสไลก็มีอาการเจ็บในเกมอุ่นเครื่อง แต่เช็คแล้วปรากฏว่าก็ไม่ได้มีปัญหาบาดเจ็บอะไรมากมายนะครับยังติดทีมชุดนี้ไปได้ แต่ก็ต้องลุ้นว่านัดแรกที่เจอกับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะเล่นฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยหรือเปล่านะครับ ส่วนคนอื่นๆก็ถือว่าไม่ค่อยมีใครเด่นๆนะครับ อาจจะมีคุ้นหูหน่อยอาจจะเป็นมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายจากบอร์นมัธนะครับก็มาที่สวิตเซอร์แลนด์บ้างทีมนี้อาจจะคุ้นหูกันหลายคนหน่อยนะครับสวิตเซอร์แลนด์เองชุดนี้ไม่มีผู้เล่นตัวหลักเจ็บไปเลยนะครับผู้รักษาประตูก็จะนำโดยยานซอมเมอร์จอมหนึบจากอินเตอร์มิลานนะครับเวลาเล่นทัวร์นาเมนต์รายการสำคัญสำคัญเนี่ยเขาโชว์ฟอร์มได้ดีเสมอนะครับกองหลังก็นำโดยมานูเอลอาคันยี่จากแมนซิตี้นะครับแล้วก็มีฟาเบียนแชร์ด้วยของนิวคาสเซิลก็มีสิทธิ์จะยืนคู่กันด้วยคู่นี้กองกลางนะครับนำโดยกรานิตชาก้ากองกลางจากเลเวอร์คูเซ่นนะครับก็จะรับบทกัปตันทีมชุดนี้ด้วยแล้วก็ยังมีตัวเก่าอย่างเซอร์ดานชากิรีนะครับปัจจุบันไปเล่นกับชิคาโก้ไฟเออร์ที่ลีกเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกานะครับก็ยังถูกเรียกติดทีมชุดนี้มาส่วนกองหน้าเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาของสวิตเซอร์แลนด์มาทุกชุดทุกสมัยเลยนะครับไม่ค่อยมีกองหน้าประเภทโป้งจบสกอร์นะครับตั้งแต่อเล็กซานเดอร์ฟลายลาทีมชาติไปก็ยังหาไม่ค่อยได้ก็จะมีอย่างตัวเก่าๆอย่างบริวเอมโบโลนะฮะที่ชื่อคุ้นๆหน่อยมาจากโมนาโกแล้วก็มีพวกขึ้นลูกใหม่นะฮะโนอาโอคาฟอร์จากเอซีมิลานเซกี้อัมดูนี่จากเบอร์ลี่อะไรประมาณนี้นะครับมาที่กลุ่ม B กันบ้างนะครับกลุ่มนี้เรียกว่าเป็น Group of Death ก็ได้นะครับมีสเปนโครเอเชียอิตาลีและก็แอลเบเนียมาดูที่ทีมกระทิงดุสเปนก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทีมสายเลือดใหม่เหมือนกันนำโดยโค้ชหลุยเดลาฟูเอนเต้แม้ว่าจะเป็นผู้เล่นเลือดใหม่แต่ว่าขุมกำลังทุกทุกขุมเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยประตูก็มือหนึ่งจะเป็นอูไนซีมอนของแอตเลติกบินเบานะครับมือสองก็น่าจะเป็นดาบิดลายาของอาร์เซนอลกองหลังก็ดานี่คาบาคาวนาโชนะครับพวกนี้จากเรอัลมาดริดอเมริกลาป็อกตอนนี้ไปเล่นอยู่ซาอุที่อัลนาเซอร์นะครับมีมาร์คคูคูเรย่าของเชลซีมีอเล็กซ์กรีมันโดแบ็กซ้ายฟอร์มดีของเลเวอร์คูเซ่นนะครับก็หลากหลายตัวเลือกที่เดียวนะครับชุดนี้ส่วนกองกลางก็มีโรดรีของแมนซิตี้นะครับยืนเป็นตัวจริงแน่นอนส่วนคู่หูก็มีให้เลือกหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นเปดรีของบาร์เซโลนามิเกลเมริโนเรอัลโซเซดัดฟาเบียนลุยของเปแอสเชอะไรประมาณนี้นะครับกองหน้าก็ใช้อันบาโรโมราต้านะครับเขาเป็นกัปตันทีมชาติชุดนี้ด้วยก็ถูกวิจารณ์เหมือนกันเรื่องของความเหมาะสมทั้งตำแหน่งตัวจริงแล้วก็การเป็นกัปตันทีมนะครับแต่ว่าอาลุยเดลาฟูเอนเต้เขาก็มั่นใจนะครับมอบหมายให้กับโมราต้าสวมปลอกแขนกัปตันทีมนอกจากนี้ยังมีดานิโอโมของแอร์เบไลซิกคนนี้ก็เล่นเป็นกองหน้าตัวริมก็ได้ไปถอยเป็นกองกลางตัวรุกก็ได้นะรวมถึงลามินยามาลนักเตะวัยสิบหกปีจากบาร์เซโลนานะครับน่าจับตามองนี่ก็คือทีมชาติสเปนก็ถือว่าขุมกำลัง น่าจับตามองหลายคนโดยเฉพาะนักเตะดาวรุ่งที่ขึ้นมาตัวใหม่ๆนะครับอาจจะแจ้งเกิดในครั้งนี้มาต่อที่โครเอเชียบ้างโครเอเชียนี่มองผิวเผินแล้วอาจจะมองเขาเป็นทีมแบบเกรด B หรือว่า A ลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าดูจากรายชื่อมันมีนักเตะฝีเท้าดีอยู่หลายคนทีเดียวนะครับกองหลังยอสโกกาดิโอโชว์ฟอร์มดีกับแมนซิตี้ชุดนี้เขาก็จะยืนแบ็กซ้ายหรือจะหุบไปเล่นเซนเตอร์ก็ได้กองกลางเนี่ยโหพูดชื่อมาต้องบอกว่าสุดยอดนะชุดนี้ลูก้าโมดริชจากเรอัลมาดริดมาเตโอโควาซิชจากแมนซิตี้มาเซโลโบโลโซวิชอ่ะคนนี้ก็ปัจจุบันไปเล่นอยู่อาร์นาเซอร์ในซาอุมีแค่สามคนนี้ยืนคู่กันสามคนก็ปึกมากแล้วนะครับกองหน้าก็จะมีอย่างอังเดคามาริชของฮอฟเฟนไฮม์มีอีวานเปริซิชยังติดมาด้วยนะครับปัจจุบันอยู่ไฮดูสปริตเล่นอยู่ในบ้านเกิดแล้วก็มีตัวสำรองที่น่าสนใจอีกหลายรายนะครับอันเต้บูดิเมียบรูโน่เปตโควิชพวกนี้นะครับถือว่าอาจจะอยู่ในกลุ่มที่ยากแต่ก็ไม่แน่ครับโครเอเชียก็มีสิทธิ์จะไปได้ไกลได้เหมือนกันมาดูที่อิตาลีบ้างทีมแชมป์เก่าถ้าพูดถึงอิตาลีในยุคปัจจุบันก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีผู้เล่น world class เหมือนในยุคที่ผ่านๆมาเท่าไหร่แต่ถ้าพูดชื่อมาก็น่าจะคุ้นหูกันอยู่ผู้รักษาประตูนี่แน่นอนจารุจิดอนนารุม่าคนนี้ world class แน่นอนประตูจากเปเอสเชก็ยืนเป็นมือหนึ่งยาวๆครับสำหรับทีมอัสซูรี่อยู่ได้อีกสิบปีนะครับดอนนารุม่าถ้ายังรักษามาตรฐานไว้ได้กองหลังชุดนี้นะครับก็ไม่มีฟรานเชสโกอาชาบี้ที่แบบถอนตัวออกไปแล้วก็จอร์โจสคาวินี่เนี่ยไปเจ็บในนัดสุดท้ายของกันโชซีเรียอาเลยนะครับทีมก็เรียกเฟเดริโกกัตติของจูเวนตุสเข้ามาส่วนคนอื่นๆก็มีอย่างโจวานนี่ดิลอเรนโซของนาโปลีเฟเดริโกดิมาโกของอินเตอร์มิลานอเลสซานโดบาสโตนี่นี่ก็อินเตอร์มิลานอะไรประมาณนี้นะครับรวมถึงดาวรุ่งอีกหลายๆคนกองกลางนะครับยังมีอย่างจอร์จินโญ่ของอาร์เซนอลนิโกโลบาเรล่าของอินเตอร์มิลานนะครับส่วนกองหน้าที่ช่วงหลังก็ไม่มีผู้เล่น world class เลยนะครับแต่ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาก็มีนักเตะอย่างจาลูก้าสกามาก้าของอตาลันตาที่ผลงานโดดเด่นที่สุดในกองหน้าชุดนี้นะครับแต่ถ้าถามว่าใครที่ยิงประตูได้ต่อเนื่องกับทีมอาซูรี่ก็จะเป็นมาเตโอเรเตกีนะครับกองหน้าจากเจนัวที่เวลาเล่นทีมชาติมักจะทำได้ดีรวมถึงตัวทีเด็ดเฟเดริโกเคียซ่าคนนี้ก็จะเล่นทางริมเส้นก็น่าจะเป็นตัวหลักในเกมรุกของทีมชุดนี้นะครับถัดมาทีมอัลเบเนียนะครับน่าสงสารมากนะครับโดนจับมาอยู่กลุ่มนี้ก็โอ้โหผู้เล่นดังๆที่แบบเอ่ยชื่อมาแล้วรู้จักเลยก็คงจะยากนะครับดังสุดก็เนี่ยครับอาร์มันโดโบรยากองหน้าที่เชลซีปล่อยให้กับฟูลแลมยืมตัวไปเล่นนั่นเองนะครับคนนี้น่าน่าจะดังสุดแล้วแต่ผลงานกับสโมสรเขาก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ดูแล้วแอลเบเนียอยู่กลุ่มนี้รอดยากนะครับมาดูกลุ่ม C นะครับกลุ่มนี้มีสโลวีเนียเดนมาร์กเซอร์เบียแล้วก็อังกฤษไปดูที่สโลวีเนียก่อนนะครับก็มีตัวที่เด่นๆพอสมควรนะครับอย่างผู้รักษาประตูยานโอบลักจากแอตเลติโกมาดริดคนนี้ความเหนียวหนึบไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วส่วนตัวอื่นๆเนี่ยถ้าคุ้นๆก็จะมีกองกลางนะโยซิปอิลิซิตอดีตกองกลางอตาลันตานะครับปัจจุบันเล่นกับมาริบอในทีมบ้านเกิดก็อายุเยอะแล้วไม่รู้ว่าผลงานยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับส่วนแดนหน้าก็ต้องคนนี้เลยเบนจามินเซตโก ของแอร์เบไลซิกที่มีข่าวกับหลายทีมในเกาะอังกฤษนะครับปัจจุบันก็ต่อสัญญากับไลซิกไปแล้วเดี๋ยวมาดูในผลงานในรายการนี้ว่าของจริงหรือเปล่านะครับมาต่อที่เดนมาร์กบ้างนะครับเดนมาร์กก็ยึดชุดเดิมๆจากยูโรครั้งที่แล้วติดมาหลายคนนะครับผู้รักษาประตูก็แคสเปอร์ชไมเคิลยังยืนมือหนึ่งอยู่นะครับปัจจุบันเล่นกับอันเดอร์เลชกองหลังก็มีเล่นในอังกฤษหลายคนนะครับโยอาคิมอันเดอร์เซนของพาเลตมีซีมงเคียอยู่เอซีมิลานอันเดอร์คิสเตียนเซนของบาร์เซโลนาอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่ามีกองหลังดังๆพอสมควรกองกลางนำโดยคริสเตียนอีริกเซนนะครับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังเป็นเบอร์สิบของทีมชุดนี้อยู่ทัวร์นาเมนต์ที่แล้วถ้าใครจำกันได้ก็มีปัญหาเรื่องของโรคหัวใจนะครับต้องหามออกจากสนามแต่ว่าเขากลับมาเล่นฟุตบอลได้แล้วก็มีอย่างปีแอร์เอมิลฮอยเบียของสเปอร์ก็ยังอยู่นะครับกองหน้ามีลาสมุทฮอยลุนนะครับศูนย์หน้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำรองก็จะมีพวกแคสเปอร์ดอลเบิร์กของอันเดอร์เลชโยนัสวินของวอล์ฟสบวกพวกนี้นะครับฮอยลุนก็จะเป็นตัวจริงข้ามมาที่เซอร์เบียบ้างเซอร์เบียชุดนี้ถ้าหวือหวาก็น่าจะเป็นในแดนหน้านะครับมีดูซานวาลาโฮวิชของยูเวนตุสแล้วก็ลูก้าโยวิชของเอซีมิลานรวมถึงอเล็กซานดรามิโตรวิชของอัลฮิลาลด้วยสามคนนี้น่าจะแย่งตำแหน่งการยืนเป็นหน้าเป้านะครับส่วนนอกนั้นก็ยังมีอย่างแดนกลางอย่างดูซานทาดิชนะครับปัจจุบันอยู่เฟเนบาเช่ฟิลิปคอตติชของยูเวนตุสอะไรประมาณนี้นะครับเด่นๆก็จะเป็นกองหน้าส่วนกองหลังนี่ไม่ค่อยมีดาวดังเท่าไหร่นะครับส่วนทีมชาติอังกฤษโอ้โห เป็นทีมเต็งของยูโรครั้งนี้แต่อุ่นเครื่องมาผลงานไม่ดีเลยนะครับอังกฤษชุดนี้ต้องบอกว่าผู้เล่นคุณภาพเยอะจริงๆทำให้มันก็มีบางคนที่ฝีเท้าดีแต่ก็ต้องหลุดไปอย่างมาคาแรดฟอร์ดแจ็คกีลิชนะครับพวกนี้ต้องหลุดไปนะครับอาจจะฟอร์มสู้ตัวที่เรียกมาติดไม่ได้รวมถึงแฮร์รี่แม็กไวร์ได้รับบาดเจ็บแล้วก็น่าจะฟิตไม่ทันโดนตัดชื่อออกไปแต่ในรายของลุคชอที่ยังไม่หายเจ็บดีเนี่ยก็เรียกมาก่อนเพราะว่าแบ็กซ้ายอังกฤษเขาไม่ค่อยมีนะครับประตูก็จะมีอย่างจอร์แดนพิกฟอร์ดยืนมือหนึ่งกองหลังก็คายวอลเกอร์เซนเตอร์ไม่มีแม็กไวร์ก็อาจจะเป็นมาร์เกฮีนะครับลงมายืนคู่กับจอห์นสโตนกองกลางนี่ก็แน่นเลยครับเดแคนไลท์เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนถูกใส่โควต้ามาเป็นกองกลางแล้วใส่เบอร์แปดด้วยก็อาจจะเล่นตรงนี้นะครับแล้วก็เบอร์สิบเป็นจูดเบลลิงแฮมจากเรอัลมาดริดมีโคพาเมอร์นะครับจากเชลซีที่ในทีมชาติอาจจะเป็นตัวโจ๊กเกอร์ก่อนแล้วก็มีสองดาวรุ่งดวงใหม่คอบบี้เมนูจากแมนยูแล้วก็อดัมวอร์ตันจากคริสตัลพาเลซส่วนแดนน่านี่เพียบนะฮะนำโดยแฮร์รี่เคนกองหน้าของไบเยิร์นมิวนิกก็จะเป็นกัปตันทีมด้วยยืนเป็นหน้าเป้าตัวด้านข้างก็เพียบเลยบุกโยซาก้าของอาร์เซนอลฟิลโฟเดนของแมนซิตี้แล้วก็กองหน้าสำรองโอลิวัตกินอีกโอ้เยอะแยะไปหมดอยู่ที่โค้ชแล้วล่ะแกเรตเซาเกตนะครับว่าจะพาอังกฤษไปไกลแค่ไหนเพราะในกลุ่มรอบแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับมาที่กลุ่ม ดี นะครับกลุ่มนี้ก็หนักเหมือนกันโปแลนด์เนเธอร์แลนด์ออสเตรียแล้วก็ฝรั่งเศสถือว่าน้องๆกลุ่ม บี เหมือนกันนะครับไปดูโปแลนด์ก่อนโปแลนด์นี่เป็นประเทศที่ไม่เคยขาดแคลนประตูมือดีเลยนะครับอย่างชุดนี้ก็ยังมีวอยเซกเชสนี่ของยูเวนตุสยืนเป็นมือหนึ่งอยู่กองหลังก็จะมีอย่างยาคุบคีวอร์นะครับของอาร์เซนอลแต่ว่าก็เขามีปัญหาเรื่องบาดเจ็บอยู่ด้วยนะครับต้องลุ้นว่านัดแรกจะเล่นไหวหรือเปล่ากองกลางก็มีปีออตซิลินสกี้ของนาโปลีนะครับเป็นเบอร์สิบตัวทำเกมแล้วก็แดนหน้า แน่นอนครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ศูนย์หน้ากัปตันทีมชุดนี้ ซึ่งมีข่าวว่านัดแรกจะเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนจากเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดนะโปแลนด์เนี่ยถือว่าเป็นชาติที่ค่อนข้างโชคร้าย เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาคาดิอุสมิลิกกองหน้าอีกหนึ่งคนเนี่ยก็เจ็บตอนอุ่นเครื่องแล้วก็ถอนตัวไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เนี่ยก็มาเจ็บอีก ส่งผลแน่นอนสำหรับเกมประเดิมสนามของโปแลนด์นะครับ มาต่อที่เนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์บ้าง ชุดนี้ก็คุมทัพโดยโรนัลด์คูมันนะครับมาที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูก่อน ฮอลแลนด์เนี่ยเป็นชาติที่ประตูมือหนึ่งเปลี่ยนแทบทุกทัวร์นาเมนต์เลยนะครับในช่วงหลัง ทัวร์นาเมนต์นี้ก็น่าจะเป็นบาร์ตเฟอร์บลุกเกนนะครับประตูจากไบรตันยึดมือหนึ่ง ส่วนกองหลังนะครับก็นำโดยกัปตันทีมเฟอร์จิลฟันไดของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็มีเซนเตอร์มือดีอีกหลายคนนาธานอาเก้ของแมนซิตี้สเตฟานเดอร์ฟลายของอินเตอร์มิลานแบบนี้นะครับแบ็คขวานี่เลือกได้เลยเดนเซลดุมฟรีสของอินเตอร์มิลานหรือเจเรมี่ฟลิมปงของเลเวอร์คูเซ่นก็ได้นะครับส่วนแดนกลางเนี่ยฮอลแลนด์เจอข่าวร้ายนะครับเพราะว่าเฟรงกี้เดยองแล้วก็ทูนคูปไมเนอร์เนี่ยเจ็บทั้งคู่ต้องถอนตัวออกไปจากแคมป์นะครับก่อนหน้านี้ก็เสียมาเทนเดอรูนที่ถอนตัวออกไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยหายไปสามคนกองกลางฮอลแลนด์นะครับแต่ว่าก็ยังมีอย่างจอร์จินโยไวนาดุมที่ปัจจุบันไปเล่นอยู่ในซาอุกับอันเอติฟักนะครับมีทิยานี่เลนเดอร์ของเอซีมิลานซาวีซีมอนดาวรุ่งจากแอร์เบไลซิกก็ยังอยู่ส่วนกองหน้านะครับตัวเป้าเนี่ยน่าจะเป็นวาเวกฮอตกองหน้าจากฮอฟเฟนไฮม์ยืนเป็นหน้าเป้าเพราะว่าเวลาเล่นทีมชาติเขายิงประตูได้บ่อยอาจจะแล้วก็จะมีโคดี้กักโปของลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นฝั่งซ้ายเมมฟิสเดอร์ปายก็ยังอยู่กับทีมชุดนี้นะครับส่วนหน้าจากแอตมาดริดอาจจะลงพร้อมกันเลยก็ได้สามคนมาที่ออสเตรียกันต่อนะครับออสเตรียชุดนี้น่าเสียดายครับไม่มีดาวิดอาราบานะครับนักเตะที่เก่งที่สุดของทีมชุดนี้แต่เจ็บยาวกับมาดริดแล้วก็หายไม่ทันนะครับแต่ว่าก็ชุดนี้ก็ยังมีดังๆอย่างมาเซลซาบิเซอร์นะครับของดอร์ทมุนด์จะยืนเป็นกองกลางตัวรุกมีคอนราดไลเมอร์นะครับของไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็จะเป็นเล่นตัวรับให้แดนหน้าก็ฝากความหวังไว้ที่มาโกอาร์นาโตวิชนะครับกองหน้าของอินเตอร์มิลานก็ประมาณนี้ฮะตัวของออสเตรียไม่ค่อยมีเด่นๆเท่าไหร่ปิดท้ายที่ฝรั่งเศสชุดนี้ก็ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นไมค์เมนยองนะครับของเอซีมิลานยืนเป็นมือหนึ่งกองหลังก็ตัวเลือกเยอะมากเซนเตอร์มีทั้งวิลเลียมซาลิบาของอาร์เซนอลดาโยอูปาเมกาโนของบาเยิร์นมิวนิกไหนจะจูสคุนเด้ของบาร์เซโลนาที่เล่นแบ็คขวาได้ด้วยนะครับแบ็คซ้ายก็จะมีอย่างเทโอเฮอร์นันเดสของเอซีมิลานด้วยกองกลางเนี่ยโอ้โหแน่นเอดูอาโดคามาวิงกาออเรเลียงชัวเมนี่จากมาดริดทั้งคู่นะมีเรียกเอ็งโกโลกองเต้กลับมาด้วยนะครับปัจจุบันไปเล่นอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียกับอันอิติฮัดมีอาเดรียงลาบิโอของยูเวนตุสวอลเลนไซเอมิลี่ของปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็มีอองตวนกริสมันของแอตมาดริดที่ถอยมาเล่นกลางหรือเล่นหน้าก็ได้เพราะว่ากองหน้าก็มีโอลิเวียชีรูยืนอยู่แล้วหนึ่งคนแล้วก็มีคีเลียนเอ็มบัปเป้ นักเตะใหม่ของเรอัลมาดริดยืนด้านข้างได้ด้วยทางฝั่งซ้ายขวาอาจจะเป็นอุสมานเดมเบเล่ของเปแอสเชไหนจะสำรองคิงส์ลีย์โคมันมาคุสตูรามพวกนี้อีกนะครับโอ้โหถือว่าปึกครับฝรั่งเศสชุดนี้ถ้าผ่านรอบแรกจบสวยๆเนี่ยมีโอกาสถึงชิงได้เหมือนกันนะครับดูจากรายชื่อแล้วก็ฟอร์มการเล่นแล้วก็ตัวกุนซือแล้วใช้ได้ครับมาต่อที่กลุ่ม E กลุ่มนี้อาจจะจืดจางหน่อยนะครับมีเบลเยียมสโลวาเกียโรมาเนียแล้วก็ยูเครนแน่นอนว่าเบลเยียมก็เป็นเต็งของกลุ่มนี้นะครับเบลเยียมชุดนี้ไม่ได้เรียกตัวตีโบกุกตัวมานะครับแม้ว่าจะหายเจ็บแล้วก็ตามก็จะใช้โคเอนคาสติลนะครับประตูของวอลฟส์บวกเป็นมือหนึ่งส่วนแนวรับก็จะมีอย่างพวกวอลฟาร์ของเลสเตอร์แยนแฟตองเกนนะครับตัวเก๋าปัจจุบันอยู่กับอันเดอร์เลชก็ยังอยู่แอ็กเซลวิเซลของแอตมาดริดโทมัสมูนิเย่ทีโมธีคาสตันเย่พวกนี้นะครับกองกลางยังเป็นจุดเด่นของทีมชุดนี้นะครับมีเควินเดอบรอยกัปตันทีมจากแมนซิตี้บัญชาเกมมียูริเตเลมันจากวิลล่ายานิกกาซาสโกของอันชาบับก็ยังติดมานะครับส่วนแดนน่าโรเมลูลูกากูดาวซันโวจากรอบคัดเลือกจะยืนเป็นหน้าเป้าแน่นอนนะครับส่วนตัวด้านข้างมีให้เลือกหลายคนนะครับเลโอโดทอสซาของอาร์เซนอลหรือว่าเชเลมี่โดกูของแมนซิตี้ก็มีโอกาสลงขนาบข้างลูกากูทั้งคู่นะครับถือว่าแนวรุกอันตรายใช้ได้เกมรับก็พอไหวนะครับยูเครนรอบแรกไม่น่ามีปัญหาอยู่ที่รอบต่อไปครับว่าจะไปไขว้เจอใครนะครับมาดูเพื่อนร่วมกลุ่มบ้างนะครับไปดูที่สโลวาเกียชุดนี้ก็ดังๆก็อย่างมาร์ตินดูบัฟกานะครับประตูของนิวคาสเซิล ก็จะเป็นมือหนึ่งของทีมชุดนี้ส่วนกองหลังก็จะมีอย่างมิลานสครินเนียนะครับของปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นกัปตันทีมนะครับนำแนวรับกองกลางชุดนี้ก็ไม่ค่อยมีเด่นๆเท่าไหร่ก็จะมีอย่างสตานิสลาฟโลบอตกาของนาโปลีนะครับส่วนกองหน้าเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้าง no name เลยทีมชุดนี้เดี๋ยวคงต้องไปดูในยูโรครับว่าจะมีใครเป็นกองหน้าที่แจ้งเกิดขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับสโลวาเกียมาที่โรมาเนียนะครับโอ้โหโรมาเนียนี่ก็ห่างหายจากฟุตบอลระดับทวีปไปพอสมควรนะครับชุดนี้ก็เป็นนักเตะที่เกรด B เกรด C ซะเยอะนะครับหลักๆก็จะมีลาดูดรากูซินเซนเตอร์จากสเปอร์นะครับยืนนำเกมรับโหนอกนั้นนี่หาตัวดังยากเหมือนกันนะก็มีอ่ะยานิสฮาจี้อันนี้คุ้นเพราะว่าเป็นลูกของจอร์จี้ฮาจี้นะครับอดีตตำนานทีมชาติโรมาเนียนั่นเองนอกนั้นตัวดังๆยากมากเหมือนสโลวาเกียครับไปหาดูฟอร์มเอาในทัวร์นาเมนต์แล้วกันนะครับว่าจะมีใครที่เป็นแบบดาวรุ่งโผล่ขึ้นมาบ้างปิดท้ายกลุ่ม E ด้วยยูเครนนะครับยูเครนเนี่ยแม้ว่ารอบคัดเลือกเขาจะเล่นในบ้านไม่ได้เลยเพราะว่ามีปัญหาเรื่องสงครามนะครับก็ต้องไปใช้สนามที่โปแลนด์เล่นแต่ว่าก็ยังผ่านเข้ามาเล่นในรอบสุดท้ายได้นะครับตำแหน่งประตูเนี่ยมีให้เลือกหลายคนเลยนะครับอังเดลูนินปีนี้ยึดมือหนึ่งของเรอัลมาดริดได้นะครับแต่ว่าเขาไม่ยังไม่ได้การันตีมือหนึ่งกับทีมชาติเพราะว่ามีตัวเลือกอื่นๆอย่างอานาโตลีทูบินที่เป็นมือหนึ่งของเบนฟิก้าก็เป็นอีกหนึ่งตัวทางเลือกนะครับกองหลังก็คุ้นๆก็อิลยาซาบานี่ของบอร์นมัธวิตาลีมิโคเลนโกของเอเวอร์ตันนะครับอยู่ในทีมชุดนี้ด้วยแล้วก็จะเป็นตัวจริงแน่นอนกองกลางเขาขยับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับในสโมสรอาร์เซนอลจะเล่นแบ็กซ้ายแต่ว่าทีมชาติซินเชนโกจะเล่นกองกลางนะครับแล้วก็มีตัวทำเกมจะเป็นมิไคโลมูดริกอีกจากเชลซีนั่นเอง กองหน้าปีนี้ผลงานดีหลายคนนะครับอาร์เต็มดอบบิกนะครับยิงจนพาชิโรนาไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับเกือบได้ดาวซัลโวลาลิก้าด้วยรวมถึงโรมันยาเลมชุก กองหน้าของบาเลนเซียก็ผลงานดีนะครับถือว่าหน้าเป้าเขาดียูเครนปีนี้ถ้าวัดจากรายชื่อนะผมว่ายูเครนก็น่าจะตามเบลเยียมเข้าไปรอบน็อกเอาท์ได้ไม่ยากนะครับมาที่กลุ่มสุดท้ายกลุ่ม F นะครับมีตุรกีจอร์เจียโปรตุเกสแล้วก็เช็กเห็นรายชื่อแล้วก็ต้องบอกว่าโปรตุเกสก็น่าจะลูบปากแต่ว่าก็ต้องอย่าลืมว่าโปรตุเกสเป็นทีมที่เวลาเล่นรอบแบ่งกลุ่มก็เล่นไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยชนะรวดอาจจะมีหลุดเสมอบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับไปดูไล่รายชื่อกันก่อนนะครับไปดูที่ตุรกีก่อนตุรกีมารายการนี้ด้วยความที่ไม่ค่อยพร้อมเลยนะครับผู้เล่นดังๆหลายคนถอนตัวออกไปนะครับอย่างเช่นชากราโชยุนซูเอเนสอูนาวพวกนี้เจ็บถอนตัวไปหมดเลยนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะมีอย่างอันไทบายินเดียนะครับของแมนยูติดชุดนี้มาแต่ว่าก็ยังไม่รู้จะเป็นมือหนึ่งหรือเปล่าส่วนเด่นๆก็คงจะเป็นพวกตัวรุกนะครับชุดนี้มีกัปตันทีมฮาคานชาลาโนลูของอินเตอร์มิลานเป็นจอมทัพเลยแล้วก็มีดาวรุ่งอย่างอาดากูแลของเรอัลมาดริดด้วยนะครับแดนหน้าน่าจับตามองไปที่เคนาวยูดิสดาวรุ่งจากยูเวนตุสนะครับอาจจะแจ้งเกิดในทัวร์นาเมนต์นี้ก็เป็นได้ส่วนจอร์เจียนะครับมาเล่นยูโรเป็นครั้งแรกผู้เล่นโอ้โหไม่คุ้นหูแน่นอนยกเว้นคนนี้ครับควิชาควารัชเคเลียปีกจากนาโปลีนั่นเองนี่คือนักเตะที่ดีที่สุดของจอร์เจียในชุดนี้และอาจจะตลอดกาลด้วยนะครับมาดูกันว่าควิชาในทัวร์นาเมนต์ระดับยูโรนะฮะเขาจะเจิดจรัสแค่ไหนมาต่อที่โปรตุเกสนะครับทีมเต็งของกลุ่มนี้ก็แน่นอนขุมกำลังหลักมากันครบนะฮะประตูเป็นเดียโก้คอสตาของปอร์โตยืนมือหนึ่งกองหลังมีลูเบนดิอาร์ของแมนซิตี้นะครับเดียโก้ดาโลของแมนยูเปเป้นี่ก็ยังติดอายุก็สี่สิบปีได้แล้วนะเปเป้รวมถึงชูอัลคานเซโลผู้เล่นฟูลแบ็กก็ติดมาด้วยนะครับกองกลางนะมีชูอัลปารินยาของฟูลแลมบรูโน่เฟอร์นันเดสของแมนยูชูอัลเนเวสดาวรุ่งที่น่าจับตามองจากเบนฟิก้ากองหน้าแน่นอนคริสเตียโนโรนัลโดนะครับกัปตันทีมจากอัลนาเซอร์นำทัพชุดนี้ส่วนตัวขนาบข้างโรนัลโดเนี่ยจัดได้หลายคนเลยนะครับเบร์นาโดซินวาก็ได้ชูอัลเฟลิกราฟาเอลเลอาเดียโกโชตาเปโดเนโตนะครับเลือกได้เลยกับการปรับแผนในรอบแรกของโปรตุเกสแต่ที่แน่โรนัลโดยืนแน่นอนนะครับปิดท้ายด้วยสาธารณรัฐเช็กนะครับเช็กนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมเลือดใหม่แล้วก็เป็นทีมชุดที่ไม่มีสตาร์เหมือนชุดก่อนๆเลยนะครับดังสุดน่าจะเป็นโทมัสซูเชกของเวสต์แฮมที่รับบทกัปตันทีมยืนแดนกลางของทีมชุดนี้ส่วนแดนหน้าก็มีอย่างพัทริกชิกนะฮะของเลเวอร์คูเซ่นเป็นตัวนำทัพนะครับนอกนั้นเนี่ยเป็นตัวหน้าใหม่ๆรอแจ้งเกิดทั้งนั้นเลยนะครับก็คงต้องรอดูในยูโรครั้งนี้ว่าจะมีใครที่แบบพุ่งขึ้นมาหรือเปล่านะครับสำหรับฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็จะเปิดฉากคืนวันศุกร์นี้แล้วนะครับนัดแรกก็จะเป็นเยอรมันพบกับสกอตแลนด์เวลาตีสองของคืนวันศุกร์หรือเช้ามืดวันเสาร์นั่นเองนะครับก็ติดตามกันได้เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเรื่องที่น่าสนใจของยูโรในครั้งนี้สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ